ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป
จากกองพันทหารม้าตอนนี้อีฟกับพี่ดาก็ได้มาอยู่ที่กองดุริยางค์ทหารบกนะคะ ซึ่งก็ทราบมาว่าที่นี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งของพิธีสวนสนามนะคะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าในการประกอบพิธีนะคะจะขาดดนตรีหรือว่าขาดวงดุริยางค์ไม่ได้เลยเรามาที่นี่ก็เพื่อจะหาคำตอบว่าวงดุริยางค์นั้นมีความสำคัญยังไงทำไมจะต้องมีวงดุริยางค์ด้วยแล้วเพลงที่เขาใช้เขาใช้เพลงอะไรกันมีความหมายแค่ไหนค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อยากถามผบ.ว่าทำไมจะต้องมีวงดุริยางค์ในพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามด้วยคะ
ดุริยางค์เนี่ย เป็นปัจจัยที่สร้างเกียรติยศให้กับพิธีการประการแรกนะครับ
ค่ะ
และประการที่2เป็นการช่วยแจ้งเสียงสัญญาณในการปฏิบัติ ให้กับกองพันสวนสนาม สัญญาณให้แก่สัญญาณเตรียมตัวสวนสนามจังหวะเท้า
ค่ะ
ในการ สะบัดมือเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งในการสวนสนาม
ค่ะ
และประการสุดท้ายเลยเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลในการสวนสนามนั้น
โอ้งั้นแสดงว่าในการสวนสนามของทหารทั้งหมดเนี่ยเขาจะต้องฟังเสียงจากดุริยางค์
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นการยกเท้าก้าวเท้าอย่างนี้ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ ครับ สรุปว่าต้นขบวนแถวทหารในงานพิธีคือเหล่าทหารดุริยางค์
ค่ะ ต้องมีดนตรีนำ
ถูกต้องครับ ถ้าไม่มีดนตรีนำก็เดินไม่สวยงาม อาจจะไม่พร้อมเพรียงกัน แต่ถ้ามีเสียงสัญญาณจากกลองแล้ว จากเสียงเพลงที่สร้างขวัญกำลังใจแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้พิธีนั้นมีเกียรติยศมากยิ่งขึ้น
งานพิธีสวนสนามเนี่ย ของดุริยางค์เนี่ยซ้อมมากี่เดือนคะ
ซ้อมมาประมาณ 3 เดือนครับ
3เดือน
เดือนนี้เข้มข้นที่สุด
โอ้โหก็คือทุกวันถ้าใครที่ขับรถผ่านแถวนี้แล้วแวะเข้ามาก็จะได้เห็น
ทุกวัน ครับ
ทหารซ้อมดนตรีกันอย่างขมักเขม้น
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
อืมค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะอีฟกับพี่ดาก็กำลังจะตามไปดูการซ้อมของวงดุริยางค์ทหารบกกันนะคะ ดูว่าเขาจะซ้อมกันยังไง แล้วก็เสียงเพลงที่เขาบรรเลงเนี่ยจะไพเราะสักแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ค่ะ งานนี้ไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะคะมาฟังด้วยค่ะ นายทหารที่อยู่ในกองดุริยางค์มีสักกี่นายคะ
ทหารในกองดุริยางค์ทหารบกที่สวนสนามมีทั้งหมด 144 นาย 144 นายเนี่ยคือเป็น พวกที่บรรเลงดนตรี แล้วก็จะมีพวกที่เป็นไม้กระทาที่เห็นน้องๆเห็นเป็นพวกถือ
ค่ะ ดรัมเมเยอร์
ครับดรัมเมเยอร์ถือไม้สัญญาณอีก3นายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ควบคุมแถวอีก4นาย
ทหารที่มาอยู่ในวงเนี่ยค่ะคือเขาต้องเป็นคนที่ใจรักดนตรี
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นนักดนตรีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ก็มีความรักในอาชีพทหารพร้อมกันนั้นก็รักในเสียงดนตรีด้วย
นี
อ๋ออยากเป็น
่
ครับ
นักดนตรีก็อยากเป็นทหารด้วย
ครับ ครับผม
รวมกันซะเลย
ใช่ครับ
แล้วทุกวันนี้ต้องซ้อมดนตรีทุกวันไหมคะ
ใช่ครับต้องซ้อมดนตรีประกอบกับการซ้อม
ฝึกร่างกายอย่างเงี้ยเหรอ
ฝึกร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อที่พร้อมที่จะทำการรบได้ ในยามที่จำเป็นนะฮะ
คือรบก็ได้เล่นดนตรีก็ได้
ถูกต้องครับ
เราแบ่งลักษณะของเครื่องดนตรียังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วกลุ่มของเครื่องมือดนตรีเนี่ยเราจะแบ่งทั้งหมด3กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มเครื่องมือดนตรีประเภทเครื่องเป่าประเภททองเหลืองหรือบราสนะครับ แล้วก็จะเป็นกลุ่มเครื่องมือดนตรีประเภทเครื่องไม้ก็คือพวกวูดวิน และกลุ่มสุดท้ายคือ percussion ก็คือเครื่องประกอบจังหวะที่น้องๆเห็นกลองเล็กกลองใหญ่ฉาบนะครับ
เล่นดนตรีไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยมันยากมากไหมคะ
ถ้าจะพูดไปแล้วก็ต้องใช้สมาธิสูงมากต้องจำโน้ตด้วยในขณะเดียวกันเท้าก็ต้องให้ถูกด้วยเข้ากับเสียงจังหวะกลองให้ได้ด้วย
เครื่องดนตรีประเภทไหนหรือว่านายทหารไหนที่ถือว่ายากโหดหินที่สุดเหนื่อยหนักที่สุดคะ
จริงๆแล้วเหนื่อยพอๆกันนะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย แตรเดี่ยวครับ
แตรเดี่ยว
ใช่ครับเพราะจะเป็นเครื่องให้สัญญาณครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นคนที่มีความสำคัญที่โดดเด่นเป็นเรียกว่าเป็นพระเอกของงานในนี้ก็คือแตรเดี่ยว
ครับ ถูกต้องครับ
แตรเดี่ยวนี่หมายถึงคนเดียว
คนเดียวครับ
ศิลปินเดี่ยว
ใช่ครับ
พี่สุพัฒน์เป็นพลแตรเดี่ยวมานานหรือยังคะ
ประมาณ13 ปี
13 ปี
ครับ
แล้วเสียงแตรที่พี่เป่าอะค่ะต้องเป่าทั้งหมดกี่ครั้งอะคะ
อ๋อที่ผมเป่าเป่าสัญญาณทั้งหมด4 ครั้งครับ
แล้วเสียงแตรครั้งที่1 2 3 4อะค่ะมันหมายถึงอะไรบ้างคะ
ครั้งแรกคือเป็นสัญญาณ เตรียมตัว
เตรียมตัว
เตรียมตัวปาม
เพราะ ทหารทุกคนพร้อม
ครับ ครับ
อ๋อแล้วครั้งที่สองล่ะคะ
พร้อม นี่เป็นสัญญาณหน้าเดินของทหารครับ
คือพอจบครั้งที่สองปุ๊บอันนี้ก็คือ ทหารเริ่มเดินเหรอคะ
เริ่มเดินช่วงแรกจะเป็นของหมู่เชิญธงก่อน
อ๋อ
หมู่เชิญธงที่เชิญธงมาหน้าพระพาครับ คือ
แล้วครั้งที่สามล่ะคะ
ครั้งที่3คือให้กำลังพลที่สวนสนามทั้งหมดเตรียมตัว ช่วงนี้ทหารก็จัดแถวเตรียมสวนสนามพอเขาจัดแถวเสร็จ เราก็ต้องเป่าสัญญาณหน้าเดิน ให้กำลังพลที่สวนสนาม
อ๋อ แบ่งเป็นสองช่วง
แบบเป็นสองช่วง
และครั้งสุดท้ายล่ะคะ
ครั้งสุดท้ายคือแต่เลิกสวนสนาม
อันนี้ก็คือ เสร็จสิ้นการสวนสนาม
เสร็จสิ้นการสวนสนาม
ก็คือทหารทุกคนกลับ
ทุกคน อยากได้ยินเสียงนี้มาก
เรา <laughs> ทำไมอะคะ
เพราะเป็นการรีแลกซ์แล้วเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับครับ
อ๋อ เดี๋ยวขอดูแตรคู่กายของพี่หน่อยได้ไหมคะอ๋ออันนี้เรียกว่า
ครับได้เลยครับ บิวเกิลครับ
บิวเกิลเหรอคะ
นี่มาจากของอังกฤษ
ประเทศอังกฤษ
ครับ
แตรอันนี้อายุเท่าไหร่คะ
ไม่ทราบครับมันมีประมาณ50 ปีมา
50 ปีไปแล้วคือพี่มากองทัพก็เจอแตรนี้อยู่
ค่ะ
ก็เจออันนี้แหละครับ
ปกติเครื่องดนตรีเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีการบังคับการเคลื่อนของลม
ค่ะ
ของลม
โดยการกดโดยการ
กดนิ้วใช้วาล์ว
ในการเวลาเปลี่ยนโน้ตอะค่ะ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนโน้ต
แล้วนี้ไม่มีอะไรที่จะบังคับ
อันนี้มันใช้ยังไงอะคะ
นี่การเป่าอยู่ที่กำลังลมครับจะ เสียงสูงเสียงต่ำหรือเสียงดังเสียงค่อยอยู่ที่กำลังลมเลยครับ
ก็คือเสียงโน้ตจะเปลี่ยนไปจากตัวพี่เองที่บังคับเสียงออกมา
เหรอคะ อ๋ออย่างนี้มันมีโอกาสเพี้ยนง่ายไหมคะพี่
มันก็มีโอกาสเพี้ยนได้เหมือนกันถ้าเกิดความสมบูรณ์ลมไม่พร้อมหรือกล้ามเนื้อไม่พร้อม
คนที่จะมาเป่าแตรเดี่ยวได้เนี่ยจะต้องเป็นใครและมีคุณสมบัติอย่างไรคะ
แต่แตรเดี่ยวเนี่ยจะใช้คนที่เป่าทรัมเป็ตได้ดีที่สุด ต้องมีปอดที่สมบูรณ์และแข็งแรงมากพิเศษครับใช่ครับเพราะน้องๆจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย
พิเศษปอดพิเศษ อ๋อ
การที่จะให้สัญญาณเนี่ยความผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายถ้าไม่เตรียมร่างกายให้สมบูรณ์มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะไปยืนคนเดียวแล้วก็เป่าออกมาให้ได้เสียงถูกต้องตรงตามที่สัญญาณนั้นๆ
พอสัญญาณนี้ก็คือเป็นสัญญาณของทั้ง ทหารทั้งหมดในพิธีเลยใช่ไหมคะเพลงที่ใช้ในพิธีสวนสนามนี่มีทั้งหมดกี่เพลงคะ
ถูกต้องครับ มีทั้งหมด 11 เพลงด้วยกันครับ 11 เพลงเนี่ยจะประกอบด้วยเพลงกลุ่มที่เพลงที่ใช้นำขบวนแถวทหารเข้ามาในพิธีแล้วก็เป็นเพลงพิธีการแล้วก็บทเพลงที่สำคัญอีกบทเพลงนึงก็คือบทเพลงที่เราใช้ขับร้องถวาย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกๆปีนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยกองดุริยางค์ทหารบกจะประพันธ์ขึ้นเองแต่ในปีนี้เป็นปีพิเศษที่ทางกองดุริยางค์ทหารบกเนี่ยได้กราบเรียนขออนุญาตพระท่านพลเอกเปรมนะครับเพื่อขอเพลงป่ารักน้ำมานำ ขับร้องถวายนะครับ
ค่ะ